เป็นคดีใหญ่ที่สังคมกำลังให้ความสนใจนะครับ นั่นก็คือคดีที่ผู้ก่อเหตุเป็นไปได้ไหมว่าจะมีการวางยาให้กับผู้เสียชีวิต หลังจากตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยเจอสารไซยาไนด์ในร่างกายนะครับ และที่สำคัญไม่ได้ก่อเหตุกับผู้เสียหายคนนี้เพียงคนเดียว
ตอนนี้ตำรวจยืนยันว่ามีผู้เสียหายที่ถูกฆาตกรรม สิบเอ็ด คนนะคะ และทุกคนมีความเชื่อมโยงกับผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในวันนี้ ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ค่ะ ตำรวจกองปราบปรามจับกุมนางสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์หรือแอมที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะค่ะ หลังศาลอาญาอนุมัติหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนลักทรัพย์และความผิดเกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน กล้องวงจรปิดจับภาพนางสาวสิริพรขันวงหรือก้อยอายุ สามสิบสอง ปี ขณะหิ้วถุงปลาไปปล่อยลงในแม่น้ำแม่กลองในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก่อนวูบหมดสติที่ท่าน้ำและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา และกล้องวงจรปิดยังจับภาพว่าแอมอยู่กับก้อยในวันเกิดเหตุและมีพยานเห็นว่าแอมยังหันไปมองจังหวะที่ก้อยล้มลงแต่กลับไม่ช่วยเหลือค่ะ
ในการสอบปากคำครับผู้ต้องหาปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับอ้างว่าตั้งครรภ์จึงไม่ได้ช่วยเหลือผู้เสียชีวิตที่ท่าน้ำแต่ไม่ตอบกรณีลักทรัพย์ผู้เสียชีวิต ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามครับโดยมีทนายความอยู่ด้วย อีกด้านหนึ่งครับแม่ของผู้เสียชีวิตและนายรพีชำนาญเรืองผู้ประสานงานคดีการเสียชีวิตของก้อยมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับครอบครัวยืนยันว่าก้อยสุขภาพแข็งแรงและเชื่อว่าเป็นการเสียชีวิตไม่ปกติโดยครอบครัวจะเก็บศพไว้จนกว่าคดีจะคลี่คลายนายรพีเนี่ยเปิดเผยถึงคดีอื่นๆที่ครอบครัวตั้งข้อสงสัยถึงการตายผิดปกติ ลักษณะคล้ายๆกับก้อยแล้วก็พบว่าผู้เสียชีวิตคนอื่นรู้จักและเชื่อมโยงกับผู้ต้องหาคนเดียวกันครับ
ล่าสุดมาเนี่ยนะครับผมได้รับการประสานงานเมื่อคืนนี้เองนะครับเป็นรายที่แปดที่ให้ข้อมูลผมนะครับก็คือที่เพชรบุรีนะครับที่เสียชีวิตที่ชะอำซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยสามีเขาเนี่ยก็จะมาให้การนะครับที่สโมสรตำรวจที่เราอยู่นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของเอ่อหลักฐานต่างๆนะครับสำหรับเคสอื่นเนี่ย ทุกคนสงสัยนะครับว่าการเสียชีวิตของญาติญาติเขาเนี่ย เจ็ดแปดรายนะครับเกือบสิบรายเนี่ยนะครับมีการเสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำหลังจากที่มีคดีน้องก้อยเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมา
ร่างของนางสาวสิริพรหรือก้อยยังถูกตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านพักอยู่ในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะญาติติดใจการเสียชีวิตและไม่เชื่อว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวตามหนังสือรับรองการตายที่ออกโดยโรงพยาบาลราชบุรีจึงส่งร่างไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจและตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับแอมซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับก้อยค่ะ
ไม่เคยรู้จักผู้หญิงคนนี้และไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ค่ะ
อืม ผิดปกตินะ
ค่ะผิดปกติคือคือแบบผิดปกติที่ว่า เราไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้แล้วน้องเราอะไปกับผู้หญิงคนนี้ได้ไงแล้วคือ
อืม
อ่าเกิดเหตุขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วคุณมาวิ่งหนีทำไมคือคุณมาไม่ช่วยน้องเรา แล้วคุณยังเอาโทรศัพท์เขาไปอีก
เอาเงินมาทรัพย์สินของพี่อีกนะ
เอาเงินเอาทรัพย์สินไปแล้วก็รถอีก
จุดเริ่มต้นของการขยายผลคดีนี้เพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตก็คือก้อยสงสัยถึงเหตุการเสียชีวิตค่ะและยังพบว่าทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตหายไปหลายรายการทั้งรถยนต์กระเป๋าแบรนด์เนมเงินสดประมาณ สี่หมื่น บาทแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องจึงไปแจ้งความกับตำรวจภูธรบ้านโป่งและติดตามไปจนไปเจอว่ารถยนต์ผู้เสียชีวิตไปจอดอยู่ที่บ้านของตำรวจหญิงคนหนึ่งในอำเภอเมืองกาญจนบุรีจึงไปร้องทุกข์กับทางตำรวจกองปราบปรามจนนำไปสู่การสืบสวนขยายผลค่ะ
คดีนี้ได้รับการตรวจสอบและได้รับการยืนยันจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับยืนยันว่าหลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การออกหมายจับคือการผ่าพิสูจน์พบสารไซยาไนด์ในร่างกายของผู้เสียชีวิตครับและไปเจอขวดไซยาไนด์เนี่ยอยู่หลังบ้านผู้ต้องหาส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุนั้นน่าจะเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์แล้วก็ยังพบคดีคล้ายกันอีกหกพื้นที่ครับอยู่ทั้งในจังหวัดนครปฐมกาญจนบุรีและราชบุรีมีผู้เสียชีวิตหลายคนและทุกคนอยู่แวดล้อมผู้ต้องหาทั้งหมดครับวันนี้ได้เชิญตัวญาติผู้เสียชีวิตหกคดีมาสอบถามข้อมูลแล้วครับ
เอ่อเราต้องเอาพฤติการ แวดล้อมมา เพราะอย่าลืมนะครับว่าพฤติการเหมือนกันหมดนะกินข้าวแล้วก็ตาย กินข้าวแล้วก็ตาย กินน้ำแล้วก็ตาย นะก็อยู่อย่างนี้หมดนะครับนะผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า วันนี้ ในส่วนของตำรวจเราคัดค้านการประกัน ส่งศาลผมก็เชื่อว่าศาลก็ไม่ให้ประกัน นะครับนะเพราะว่า วันนี้ศาลก็คงจะดูจากข้อมูลต่างๆแล้วนะครับนะเพราะว่าการดำเนินการเป็นการกระทำต่อเนื่อง
พรุ่งนี้ตำรวจจะส่งตัวผู้ต้องหาฝากขังต่อศาลนะคะซึ่งพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์มีรายงานว่าผู้ต้องหาคบหากับตำรวจยศพันตำรวจโทนายหนึ่งในสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งนะคะซึ่งต่อมาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีมีคำสั่งให้ย้ายรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.บ้านโป่งไปปฏิบัติหน้าที่ที่สภ.สวนผึ้งชั่วคราวไม่ใช่แค่คดีนี้นะคะ